สวัสดีครับ วันนี้พี่นิวนะครับ กลับมาอีกแล้วกับ Honda HRV นะครับปี 2014 จด 15 คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 100,000 เท่านั้น ไมล์น้อยแล้วนะฮะ เจ้าของรักษาดีมากนะครับคันนี้ เป็น Honda นะครับ HRV ตัว EL Top สุด Sunroof นะครับทะเบียน 4กไก่ชชิง 8277 นะครับ นี่ดูความสวยงามนะฮะ สีรอบคันนะครับ เงาเงาเลยนะครับ ไร้ตำหนินะครับ คันนี้ได้ยาง Pirelli นะครับ ปี 22 นะครับ ดอกเต็มๆนะ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ตำหนิรอบคัน ตำหนิรอบคันเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ ตำหนิรอบคัน ตรงไหนดี ตำหนิรู้สึกจะเป็นการแต้มสีมานะครับ ตรงนี้นิดหน่อยนะฮะ แค่นั้นนะครับ แล้วก็จะมี รอยสะเก็ดหินด้านหน้านิดหน่อยนะครับ น้อยมากนะครับคันนี้ รถใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ ไม่มีคราบโคลนดินแดง book service อยู่ครบนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะทุกระยะเข้าศูนย์ ถึงเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะคันนี้ภาษีพรบครบๆนะครับ ถึง 68 กุญแจ 2 ดอกนะครับ นี่ รถบ้านแท้นะครับ ผมซื้อแต่รถบ้านแท้เท่านั้นนะครับ คันนี้ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้อีก 10,000 โลนะฮะนี่ book service นะครับ อยู่ครบนะ กุญแจ2ดอก นะครับคันนี้ก็เป็นรถเดิมๆนะครับ สวยมาจากเจ้าของเก่าเลยนะ เจ้าของเก่าเนี่ยใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับ บ้านมีรถหลายคันนะฮะ แล้วเขามี BM อยู่คันหนึ่งนะครับ มี ไปออกรถไฟฟ้ามาอีกคันหนึ่งคันนี้ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ นี่เดี๋ยวดูฝั่งคนขับบ้างนะ เนี่ยครับ ออปชั่นตัวท็อปนะครับ แน่นอนสวยๆนะครับ จอนะครับเป็น touch screen นะครับ ต่อวิทยุบลูทูธ ได้นะฮะแอร์เป็นแอร์ auto นะครับ เป็นระบบ touch screen หมดแล้วนะฮะ นี่ปรับ auto ได้เป็นปุ่ม push start นะครับ เกียร์เป็น CVT นะครับ8 speed นะ เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold ปุ่มไม่มีลอกนะครับ นี่ใช้งานน้อยนะครับ ถ้าใช้งานหนักๆเนี่ยปุ่มพวกนี้ไปหมดนะฮะ พวก paddle shift อะไรพวกนี้ไปหมดนะฮะ ลอกหมดนะครับ คันนี้ก็จะมีมัน พวงมาลัยนะครับ มี cruise control นะครับ มีปัดน้ำฝน auto นะครับ ไฟหน้า auto นะครับ เปิดให้นะฮะ ลงอุโมงค์จอดในห้างเข้าที่มืด ไฟหน้าติดให้เองนะครับ มีรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ มีการตั้งค่านะครับ จอเรือนไมล์อยู่ด้านนี้นะฮะ คันนี้ก็มี เนี่ยฮะ กระจก ปรับแสง auto นะครับ มีซันรูฟด้านบน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับซันรูฟสวยๆเลยครับนี่ใช้งานได้ปกติทุกระบบนะฮะจะเปิดจะปิดผ้าม่านได้หมดเลย นะครับคันนี้ครับเหมาะสำหรับรถ เป็นรถครอบครัวนะครับขนาดกระทัดรัดนะครับ เด็กๆชอบนะฮะซันรูฟนี่เขาจะชอบโผล่หัวออกไปรับอากาศด้านนอกนะครับแล้วก็ซันรูฟเนี่ยมัน ในราคารถขนาดนี้ที่มีซันรูฟแบบเต็มบานอย่างเงี้ยครับถือว่าน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถราคาแพงกว่านี้นะฮะ ซันรูฟไม่มีย่นไม่มีย้วยนะครับซันรูฟใช้งานได้ปกติ นะม่านบังแดดมีไฟมีกระจกให้นะครับนี่แอร์3ช่องเป็นช่องจริงหมดเลยนะครับใช้งานได้จริงคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับนี่หัวเกียร์ยังใหม่อยู่เลยฮะใช้งานน้อยนะครับเจ้าของเก่ารักษาดี นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมี paddle shift ให้นะฮะอย่างที่บอกปรับเกียร์ได้6 speed นะครับคันนี้เป็นเกียร์ CVT นะ เบาะฝั่งคนนั่งนะครับแทบไม่มีการใช้งาน นะนี่ ให้ดูใกล้ๆได้เลยนะครับมีความสวยงาม นะครับที่วางแก้วนะครับเป็นแบบ2 step 2ชั้นนะครับ สำหรับคนที่จะ มองหา HRV คงจะรู้ option ฟังก์ชันของตัวรถอยู่แล้วแต่ครั้นี้ผมอยากให้ดูสภาพนะฮะ คอนโซลเนี่ยยังใหม่อยู่เลยฮะนี่ เงาเงาสวยๆนะครับแอร์แบ็กรอบคันนะครับแอร์แบ็กมีที่เสานู้นด้วยนะฮะเวลาแตกนี่เขาจะแตกเป็นผ้าม่านทั้งบานเลยนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กที่เบาะด้วยนะครับสำหรับคู่หน้านะฮะมีป้ายแอร์แบ็กกำกับ นะ นี่ฮะเลขไมล์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเลขไมล์100,000ถ้วนนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปก็คือ 110,000นะครับถือว่าไมล์น้อยมากนะครับอย่างที่บอกว่า ตัวเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไปซื้อรถไฟฟ้าแล้วเขาก็ใช้ BM เป็นหลักนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถจ่ายตลาดอยู่ที่บ้านนี้ฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ห้องเครื่องด้านหน้านะครับแต่ท้ายคลิปจะมีวิธีการดูด้วยนะครับว่าดูรถมือสองเนี่ยดูยังไงนะฮะ แต่ตอนนี้ให้ดูสภาพ โดยรวมรอบคันไปก่อนนะฮะนี่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับมีออโต้คู่หน้านะครับสภาพหนังเบาะข้างประตูนี่ยังสวยมากเลยนะครับนี่ เงาๆเลยฮะให้ดูใกล้ๆได้เลยนะครับฟิล์มเป็นฟิล์มของ Master Cool นะครับ ยังใช้ได้ดีอยู่นะฮะนี่ สีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะฮะ นี่ใกล้ๆเลย ถ้าดูของจริงอาจจะเห็นเลยว่าแสบตานะครับมันจะเงาสู้แดดมากๆนะครับแล้วก็นี่ดูไฟหน้านะครับขาวใสนะฮะไร้ริ้วรอยไร้คราบเหลือง นะ โลโก้ Honda นะครับสวยๆนะฮะดูไฟหน้าอีกข้างหนึ่งนะครับใสๆเลยนะฮะ ดูสภาพเครื่องยนต์บ้างนะครับนี่ ผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะฮะ นี่ครับเครื่องยนต์ สวยๆนะฮะเป็นเครื่อง Honda 1.8 นะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ สวยๆเลยฮะ คานหน้าเดิมนะครับรอยอาร์คทุกจุดเดิมหมดนะฮะเดี๋ยวผมพาดูอีกช่วงท้ายนะครับว่าดูรถดูยังไงเดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนเบาะหลังบ้างนะครับทีนี้ เบาะหลังนะฮะพับได้นะครับ60 40นะฮะสวยๆ HRV เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะครับนี่สามารถพับเบาะราบแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะนั้น จะซื้อของ เยอะๆใส่ของเยอะๆสบายนะฮะหรือว่าอยากได้ซื้อกระถางต้นไม้ทรงสูงเป็นของทรงสูงเป็นกล่อง สูงๆพับแบบนี้ขึ้นได้นะฮะนี่ สามารถใส่ของทรงสูงได้ที่ทำแบบนี้ได้เพราะว่าตัว Honda เขาดีไซน์ให้ถังน้ำมันเนี่ยฮะจากด้านหลังไปอยู่ใต้ ฝั่งเบาะคนขับด้านหน้านะฮะถังน้ำมันอยู่ด้านหน้าเพราะนั้นพื้นที่ด้านหลังเนี่ยจะเหลือพื้นที่เยอะมากนะครับเวลาพับเบาะก็สามารถพับได้สุด เรียบไปเลยนะฮะสามารถทำเป็นรถที่แคมปิ้งได้ผมเคยไปนอนที่เชียงใหม่นะฮะเปิดซันรูฟนอนดูดาวนะฮะรับอากาศเย็นๆ สบายฮะคันนี้บอกเลย นะมีที่เท้าแขนตรงกลางให้นะครับนี่ สวยๆนะสภาพเบาะก็ด้านหลังเนี่ยถ้าไม่มีการใช้งานเลยนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆได้เลยนะครับนี่ ถ้ามีการใช้งานจะไม่เป็นสภาพนี้แน่นอนนะครับผมขายแต่ HRV อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าผมจะคัดรถมาได้แต่ละคันเนี่ยครับ ยากมากนะฮะ ยากมาก คือตอนนี้ครับถ้าเลขไมล์สูงๆเนี่ยผมก็แทบจะไม่รับแล้วนะครับตอนนี้ผมไปเล่นรถที่ ปี16 15แต่ว่าขอเลขไมล์น้อยๆอย่างเงี้ยฮะ ผมสู้ตายเลยนะฮะ นี่ ด้านหลังนะครับกว้างๆถ้าพับเบาะไปเนี่ยมันจะเรียบไปเลยฮะสามารถเข้าไปนอนได้เลยฮะ2คนสบายๆนะครับ มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับนี่ ฝาถังน้ำมันนะครับสวยๆคันนี้ก็เติมได้ตั้งแต่E10 E20 91 95ได้จนถึง E85 เลยนะฮะ นี่ครับเบาะหลังสวยๆนะครับ นี่ฮะ อย่างที่บอกฮะฝั่งผู้โดยสารเนี่ยแทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะครับ เปิดซันรูฟให้ดูนะครับ ไมล์แสนโลไมล์แท้นะครับไมล์แท้ ถือว่าถ้าหารกับจำนวนปีแล้วเนี่ยถือว่าใช้น้อยมากหารเป็นวันที่ใช้น้อยฮะใช้นิดเดียวไม่ได้เยอะเลยฮะ ป้ายเพจเลขตัวถังเลขเครื่องยังอยู่นะครับครบๆนะฮะ นี่ อ่ะช่วงท้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าวิธีการดูเนี่ยเบื้องต้นนะฮะดูยังไงดูว่ารถชนไม่ชนอะไรเงี้ยอย่างแรกฮะดูคานหน้าตรงนี้นะครับ คันนี้คันหน้าเดิมเดิมเดิมเลยครับทุกอย่างรอยอาร์คพวกนี้เดิม รอยอาร์คพวกนี้ครับเครื่องอาร์คเนี่ยราคาแพงมากนะครับจากโรงงานตัวเป็น10 ล้านนะครับเราจะได้รอยกลมๆพวกนี้นะครับคานหน้านะครับ ไล่มาจากด้านในเลยผมถ้าต้องมาดูด้วยตานะฮะคานหน้าเนี่ยเดิมสนิทเลยฮะลูกค้าทุกคนที่ซื้อรถกับผมเนี่ยผมจะพาดูรอบคันหมดก่อนรับรถนะครับว่าวิธีการดูรถเบื้องต้นเนี่ยเราจะดูไปด้วยกันด้วยตาตัวเองเลยนะฮะว่า มันเดิมไม่เดิมยังไงนะครับผมรับประกันโครงสร้างนะครับว่าเดิมแน่นอน นะนี่กาวตะเข็บเดิมนะครับนี่ทุกอย่างเดิมนะ คานหน้าตัวนู้นเดิมหมดนะครับไม่มีชน มาดูด้านข้างบ้างนะฮะ นี่ รอยพวกนี้นะครับนี่เจอจากเครื่องจักรที่เรียกว่าเครื่องอาร์คนะฮะ จากโรงงานแพงมากนะครับต่อเครื่องเนี่ยเพราะนั้น วิธีการดูมันจะยากนิดหนึ่งนะฮะจริงๆช่างสีสมัยนี้เขาก็ปลอมได้นะครับแต่ว่า หลอกผมไม่ได้แน่นอนนะฮะ ย้ำนะครับว่าผมขายแต่ HRV รุ่นเดียวนะฮะนี่ตำหนิจากโรงงานยังอยู่ นะครับยังอยู่รถสวยๆนะสติ๊กเกอร์นะครับลมยางนะครับยังอยู่ทุกอย่างมีเพจกันเลดให้นะครับนี่ มีปุ่ม เอฟคอนให้นะฮะแก้มหน้าไม่เคยถอดนะครับนี่ข้างหน้ารอยอาร์คครบๆสวยๆนะครับทุกจุดนะ ด้านหลังนะครับเหมือนเดิมฮะตำหนิจากโรงงานนะฮะยังอยู่ นะครับ รอยอาร์คพวกนี้นะครับผมถอดเช็คหมดทุกจุดแล้วนะฮะ แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับ แน่นอน ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะครับนี่รอยอาร์คพวกนี้นะครับจากโรงงานนะฮะ ยังอยู่นะครับนี่2เม็ดนี้ยังอยู่นะครับ นี่ฮะรอยอาร์คสวยๆนะฮะนี่2เม็ดนี้ยังอยู่นะครับไม่มีการชนด้านท้ายแน่นอนนะครับ ฝาโปร่งเดิมนะครับนี่ ฮะฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ อาร์คเดิมนะฮะทุกอย่างเดิมเดิมสนิทนะครับ นี่ ยาง Pirelli นะฮะสวยๆแม็ก สวยๆนะฮะไร้ริ้วรอยนี่ดูได้เลยนะครับ ล้อยางสวยๆเลยฮะยางเป็นเบอร์ 21555 R17 นะครับ พร้อมใช้ครับคันนี้ใครได้ไปก็ถือว่าได้ในราคาที่คุ้มค่านะครับคุ้มราคา ในมาตรฐาน ที่ดี ใช้ได้เลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกฮะผมขายแต่ HRV เพราะนั้นคนที่กำลังมองหา HRV เนี่ยเชื่อใจได้เลยครับว่าถ้าคุณได้รถจากผมไปเนี่ยเป็น HRV ที่คัดมาแล้วอย่างดีเท่านั้นนะครับรับประกันโครงสร้างให้นะครับหากมี พบเจอว่ามีการตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมเนี่ยเอามาคืนผมได้เลยรับซื้อเต็มจำนวนนะครับ นี่คันนี้มีตัวล็อกเบรกด้วยนะเจ้าของเก่าแถมมาให้นะครับอยู่ด้านล่าง เขาเรียกว่า smart lock อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ สำหรับใครนะครับที่อยากได้นะฮะติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับราคา คันนี้อยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะย้ำว่า 349,000 บาทเท่านั้นเองนะครับป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 1,100,000 บาทนะครับได้สภาพนี้ไป คุ้มค่าแน่นอนครับทุกบาททุกสตางค์นะฮะผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ขอแค่มีหลักฐานการเงินที่ชัดเจนแค่นั้นเองนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ